คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วันนี้ผมอธิพัฒน์ มุทิตาเจริญทำหน้าที่ดำเนินรายการ หัวข้อที่จะมาพูดคุยวันนี้คือเรื่องพยุงราคาดีเซลกับดักการคลังของไทยครับ ทุกท่านคงเคย ได้ยินเรื่องของ ภาวะเงินเฟ้อนะครับการเร่งตัวของเงินเฟ้อตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งในความท้าทายสำคัญของเศรษฐกิจโลก นะครับ สาเหตุอันหนึ่งที่สำคัญของการเร่งตัวของเงินเฟ้อก็คือเรื่องของราคาของต้นทุนการผลิตต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาน้ำมัน นะครับตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดของไทยเนี่ยอยู่ที่เกือบ 8% นะครับราคาน้ำมันโลก WTI เนี่ยเพิ่มขึ้นราว 50% จากราคาเฉลี่ยในปีที่แล้ว นะครับรัฐบาลแทบทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยเนี่ยก็ใช้หลากหลายความพยายามนะครับเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบของการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันนี้ นะครับแต่ว่ามาตรการการบรรเทาผลกระทบของการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันนี้นะครับมันอาจจะสร้างความเสี่ยงที่มีนัยยะสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต นะครับในวันนี้ผมจะชวน ท่านผู้ฟังนะครับพูดคุยเรื่องของมาตรการอุดหนุนราคาของไทยราคาน้ำมันของไทยนะครับว่ามันสร้างต้นทุนทางการคลังอย่างไรนะครับแล้วก็มันจะมีโอกาสกลายเป็นกับดักทางการคลังของประเทศในยุคที่ หนี้ของเราก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดมาในช่วง2ปีนี้จาก สถานการณ์โควิดอย่างไรได้บ้างนะครับผมขอเริ่มจาก คำถามที่เป็นคำถามพื้นฐานที่สุด นะครับว่าโครงสร้างราคาน้ำมันของไทยเป็นยังไง นะครับราคาน้ำมันของไทยนะครับโครงสร้างของมันเนี่ย ประกอบด้วย4องค์ประกอบหลัก นะครับองค์ประกอบแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ ราคาหน้าโรงกลั่น นะครับราคาหน้าโรงกลั่นตัวนี้ก็คือ ราคาน้ำมันสำเร็จรูปนะครับก็จะพวกต้นทุนน้ำมันดิบ นะครับค่าดำเนินการต่างๆของโรงกลั่นพวกค่าการกลั่นค่าขนส่ง นะครับประเทศไทยก็จะอ้างอิงราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นตัวนี้ตามตลาดสิงคโปร์ นะครับองค์ประกอบที่2เนี่ยคือเรื่องของภาษี นะครับก็จะมี3ภาษีหลักๆนะครับตัวแรกเนี่ยคือภาษีสรรพสามิต ภาษีสรรพสามิตเป็น ภาษีที่เรามักจะใช้ในการชดเชยเรื่องของ ผลกระทบภายนอกหรือว่า externality ต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรา ซื้อสุราหรือว่าซื้อบุหรี่เนี่ยมันก็จะมีภาษีสรรพสามิตนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะ ชดเชยผลกระทบต่อผลกระทบภายนอกต่อคนอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้มา สูบบุหรี่กับเราแต่เขาต้องมา ดมควันบุหรี่พวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ น้ำมันเนี่ยก็จะมีภาษีสรรพสามิตเหมือนกัน นะครับ ซึ่งน้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีอัตราภาษีที่แตกต่างกัน นะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะ มักจะสนับสนุน การบริโภคน้ำมันดีเซล นะครับสาเหตุหลักก็เพื่อพยายามลดต้นทุนการผลิตของพวกธุรกิจต่างๆนะครับ ตัวอัตราล่าสุดที่เราใช้กันณปัจจุบันนี้นะครับถ้าเป็นพวกแก๊สโซฮอล์ต่างๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ5บาทกว่า E20 อยู่ที่ประมาณ 5.2 บาทต่อลิตรนะครับพวกโซฮอล์95 91 ก็จะเท่ากันนะครับ 5.85 บาทต่อลิตรแต่ถ้าเป็นดีเซลนะครับตัวหลักๆดีเซล B7 ดีเซลธรรมดา ดีเซล B20 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.34 บาทต่อลิตรอันนี้คือภาษีตัวแรก นะครับภาษีตัวที่2เนี่ยเป็นภาษี เรียกว่าภาษีบำรุงเทศบาล นะครับหน้าที่ของมันก็คือให้หน่วยงานท้องถิ่นนะครับให้กระทรวงมหาดไทยเอาไปใช้อุดหนุนหน่วยงานท้องถิ่นตามพรบจัดสรรเงินภาษีสรรพสามิต นะครับซึ่งโดยปกติภาษีตัวนี้นะครับมันจะ piggyback บน ภาษีสรรพสามิตนั่นก็คือคำว่า piggyback ก็คือว่าจัดเก็บ 10% ของอัตราภาษีสรรพสามิตที่เก็บอยู่ นะครับดังนั้นถ้ารัฐลดหรือเพิ่มอัตราภาษีสรรพสามิตเนี่ยภาษีเทศบาลที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นะครับตัวที่3เนี่ยคือภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มตัวนี้จะเก็บ2รอบนะครับรอบแรกเนี่ยจะเก็บกับ ขั้นของการขายส่ง นะครับก็จะเอาพวกราคาของ ราคาหน้าโรงกลั่นภาษีสรรพสามิตภาษีเทศบาล เงินที่ต้องเข้ากองทุนต่างๆซึ่งเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะครับเก็บรอบหนึ่งคูณ 7% เข้าไปนะครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยก็จะเอา ค่าส่วนแบ่งการตลาดมาคูณ 7% เข้าไป นะครับ ภาษีมี3ตัวตามนี้นะครับ องค์ประกอบที่3เนี่ยคือเรียกว่าเป็น ค่าที่เราเรียกเก็บเข้ากองทุนหรือว่าเป็นการอุดหนุนจากกองทุน นะครับตัวที่สำคัญมากหน่อยก็คือตัวกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งหลายท่านน่าจะ ได้ยินกันบ่อยช่วงนี้นะครับน้ำมันกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยหน้าที่หลักของมันก็คือว่าต้องการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันในประเทศ นะครับโดยที่ว่าเขาก็จะปรับเรทกันตามสถานการณ์ณขณะนั้นนะครับว่าจะเรียกเก็บหรือจะอุดหนุนยังไงนะครับเรท Rate ก็จะแตกต่างกันนะครับบางช่วงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ารัฐเนี่ยอุดหนุนดีเซลค่อนข้างมากนะครับบางช่วงเนี่ยก็จะอุดหนุนน้อยหน่อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตรงนี้ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอัตราตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง นะครับ ตัวกองทุนที่2ที่บทบาทไม่เยอะเท่าไหร่คือกองทุน ส่งเสริมเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน นะครับหน้าที่หลักก็คือเก็บเงินตัวนี้เอาไปใช้ในการ ค่าใช้จ่ายในการอนุรักษ์พลังงานต่างๆนะครับอัตราก็จะไม่มากนักนะครับ 0.005 บาทต่อลิตร องค์ประกอบสุดท้าย นะครับคือค่าส่วนแบ่งการตลาด นะครับค่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย definition ของมันก็คือเป็นผลตอบแทนนะครับที่คนที่ทำธุรกิจค้าน้ำมันเนี่ยเขาจะได้รับ นะครับซึ่งก็จะครอบคลุมพวก ผลตอบแทนจากการลงทุน สร้างคลังน้ำมันสร้างระบบขนส่งสร้างสถานีบริการแล้วก็ค่าดำเนินการธุรกิจอื่นๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นโครงสร้างเป็น4องค์ประกอบหลักของโครงสร้างราคาน้ำมันของไทย นะครับแล้วก็มันก็เลยจะทำให้เวลาที่เราเห็น ราคาน้ำมันโลกเป็นเท่านี้นะครับราคาน้ำมันไทยก็จะแตกต่างกันนะครับบางทีก็จะไม่ได้ปรับขยับขึ้นลงตามเขาหรือว่าขึ้นหรือลงในระดับเดียวกับที่เขาเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรามีองค์ประกอบพวกนี้นะครับที่มันแตกต่างจากของตลาดโลก นะครับ ทีนี้พอเห็นภาพของโครงสร้างราคาน้ำมันของไทยแล้วนะครับคำถามถัดมาก็คือว่าแล้วรัฐบาลเราเนี่ยใช้วิธีไหน ในการอุดหนุนราคา นะครับปกติเนี่ย แต่ละประเทศนะครับก็จะ มีวิธีในการบรรเทาผลกระทบของ การที่ราคาน้ำมันเร่งตัวขึ้นเนี่ยต่อครัวเรือนต่อธุรกิจของเขาเนี่ยแตกต่างกัน นะครับ เรานักเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะสามารถแบ่งมาตรการพวกนี้นะครับได้เป็น2แบบกว้างๆนะครับแบบแรกเนี่ยเป็นการอุดหนุนราคาทั่วไป นะครับ Universal Price Subsidy นะครับก็คือลดราคาแบบเหวี่ยงแหทั้งระบบเลย นะครับก็อาจจะลดภาษีสรรพสามิตยกเว้นภาษีการขายนะครับหรือว่าใช้งบประมาณต่างๆมาอุดหนุนราคาโดยตรงเลยก็ได้นะครับประเทศที่ใช้วิธีนี้นะครับก็จะมีพวกเวียดนาม ในภูมิภาคเรานะครับมีสหราชอาณาจักรมีออสเตรเลีย นะครับมาตรการแบบที่2นะครับก็จะตรงข้ามกับแบบแรกนะครับจะเป็นการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มเป้าหมายนะครับ targeted subsidy นะครับซึ่ง กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการช่วยเหลือนะก็มักจะเป็นพวกครัวเรือนรายได้น้อยนะครับหรือว่าธุรกิจในอุตสาหกรรมที่กำหนด นะครับตัวอย่างของกลุ่มนี้นะครับก็จะมีฟิลิปปินส์ในภูมิภาคเรานะครับมีเกาหลีใต้มีเยอรมนี นะครับในกรณีของประเทศไทยนะครับรัฐบาลเลือกใช้แบบแรกนะครับนั่นคือการอุดหนุนราคาดีเซลแบบทั่วไป นะครับโดยใช้ การ ขยับอัตราการอุดหนุนของกองทุนน้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็ลดอัตราภาษีสรรพสามิตชั่วคราว นะครับถ้าเรา ลองมาดูตั้งแต่เริ่มมีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนในช่วง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลเราเนี่ยพยายามที่จะ บรรเทาผลกระทบตัวนี้นะครับต่อเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยผ่านการอุดหนุนราคา อย่างชัดเจน นะครับ ในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับรัฐบาลลด ภาษีสรรพสามิตดีเซลไป2ครั้งนะครับครั้งแรกถ้าท่านผู้ฟังจำกันได้เนี่ยก็คือลด ในช่วงกุมภาพันธ์ นะครับลดจาก 5.99 บาทต่อลิตรซึ่งเป็นเรทเมื่อต้นปีนะครับมาอยู่ที่ 3.2 บาทต่อลิตร นะครับก็ลดไปเป็นเวลา3เดือนนะครับมีผลถึงช่วงกลางพฤษภา นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ลดภาษีชั่วคราวอีกนะครับจากทีนี้จาก 5.99 บาทต่อลิตรเนี่ยลดมากขึ้นนะครับเป็น 1.31 บาทต่อลิตรนะครับก็มีผลมาถึง 20 กรกฎาคมนะครับแล้วก็ข่าวเร็วๆนี้นะครับก็คือรัฐบาลเนี่ยขยายเวลาการลดอัตราภาษีชั่วคราวเนี่ยออกไปอีกจนถึงเดือนกันยายน นะครับตัวนี้นะครับเป็นการอุดหนุนราคาผ่านเครื่องมือภาษีสรรพสามิตของเรา นะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญของรัฐ นะครับซึ่ง ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราเห็นมาตรการเราเห็นเครื่องมือนี้มีบทบาทค่อนข้างมากนะครับก็คือเรื่องของการอุดหนุนผ่านกองทุนน้ำมัน นะครับถ้าเราดู ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับจนถึงณวันนี้นะครับรัฐบาลอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยผ่านกองทุนน้ำมันตัวนี้นะครับเฉลี่ย 7-8 บาทต่อลิตร นะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับการอุดหนุนปกตินะครับที่เราเห็นก่อนจะเริ่มสงครามยูเครนเดือนมกราเนี่ยอุดหนุนอยู่แค่ประมาณ 2.4 บาทต่อลิตรนะครับก็จะเห็นว่าส่วนต่างอยู่ที่ประมาณเกือบๆ5 บาทต่อลิตรนะครับค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับแล้วก็เห็นได้ถึง การอุดหนุนราคาตัวนี้อย่างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับ น้ำมันประเภทอื่นแก๊สโซฮอลนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะมีผลต่อพฤติกรรมของคน นะครับต่อพฤติกรรมของ คนในการเลือกใช้น้ำมันนะครับต่อความคิดของเขาในการประหยัดพลังงานด้วยนะครับ คำถามที่สำคัญถัดมาก็คือว่าเราเห็นการอุดหนุนราคาตัวนี้นะครับแน่นอนว่า วันการที่รัฐบาลอุดหนุนดีเซลตัวนี้มันก็มีเหตุผลนะครับดีเซลเป็นต้นทุนสำคัญของภาคการขนส่ง นะครับซึ่งเป็นต้นทุนของแทบจะทุก ธุรกิจภายในประเทศนะครับการที่ต้องจำเป็นต้องอุดหนุนตัวนี้นะครับเพื่อช่วยแน่นอนว่าบรรเทาผลกระทบนะครับแล้วก็ในภาวะที่เงินเฟ้อมันขึ้นสูงตัวนี้นะครับทำให้มันไม่ไป feed in ให้ inflation ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับแต่ว่านะครับถ้าเรามาพิจารณาการอุดหนุนตัวนี้นะครับมันสร้างต้นทุนการคลังแอบแฝง ให้กับประเทศของเราค่อนข้างมาก นะครับ ต้นทุนตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่ นะครับ เราลองมาคำนวณต้นทุนตัวนี้นะครับว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีขนาดประมาณเท่าไหร่ นะครับ ถ้านับตั้งแต่ เริ่มสงครามยูเครนมาถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านบาท นะครับ แล้วก็ 100,000 ล้านบาทตัวนี้นะครับมาจากตัวไหนบ้างนะครับหลักๆเนี่ยนะครับมาจากเรื่องของกองทุนน้ำมัน นะครับถ้าเราดูช่วง เดือน let's say 3 เดือนที่ผ่านมาล่าสุดนะครับพฤษภามิถุนากรกฎานะครับราคาน้ำมันมันสูงค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนการอุดหนุนเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านบาท นะครับ ในส่วนของ กองทุนน้ำมันเนี่ยอุดหนุนต่อเดือนเนี่ยสูงมากนะครับพฤษภาเนี่ยอุดหนุนประมาณ 13,000 ล้านบาทนะครับมิถุนาเร่งขึ้นมาอยู่ที่ 14,500 ล้านบาทนะครับกรกฎาเนี่ยอุดหนุนกองทุนน้ำมันดีเซลลดลงนะครับแต่ก็ยังสูงอยู่ที่ 7,000 ล้านบาทนะครับสาเหตุที่อุดหนุนลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันโลกเนี่ยมัน ลดลงมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยแทนที่จะอุดหนุนผ่านกองทุนน้ำมันอย่างเดียวนะครับก็เร่งการลดภาษีสรรพสามิตขึ้นนะครับทำให้ความจำเป็นของการใช้กองทุนน้ำมันเนี่ยลดลงนะครับตัวภาษีสรรพสามิตเนี่ยก็เป็นต้นทุนที่สูงเหมือนกันนะครับพฤษภาคมเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 5,600 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ มิถุนากับกรกฎาเนี่ยเท่าๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,500 ล้านบาทต่อเดือนนะครับรวมๆกันเนี่ยเฉลี่ย ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้ ความกังวลที่สำคัญนะครับก็คือถ้าเรายิ่งปล่อยการอุดหนุนตัวนี้นานไปเรื่อยๆนะครับมาตรการชั่วคราวตัวนี้นะครับมันมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นกับดักทางการคลัง ของประเทศเรา นะครับถ้าเราลองปล่อยให้อุดหนุนแบบนี้นะครับ simulate ไปจนถึงสิ้นปี นะครับแล้วก็ สมมติฐานหนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันของโลกเนี่ยไม่ต่างจากเดิมมากนัก นะครับต้นทุนตัวนี้นะครับมันมีแนวโน้มจะสูงถึงราวๆ 180,000 ถึง 200,000 ล้านบาทต่อปี นะครับ คิดเป็น 6% นะครับของงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลทั้งหมด นะครับ ต้นทุนการคลังตัวนี้นะครับ ความท้าทายของมันก็คือมันมาในยุคที่ เรามีข้อจำกัดในเรื่องของการกู้เงินมากขึ้นนะครับหนี้สาธารณะของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากประมาณ 40 ต้นๆของ GDP ก่อนโควิดนะครับ 40% 41 42% ต่อ GDP นะครับมาอยู่ที่ประมาณ 60% ต่อ GDP ณ ปัจจุบัน นะครับ เพดานการคลังของเราเพดานหนี้สาธารณะของเราเนี่ยก็ถูกยกขึ้นไปนะครับอยู่ระดับที่สูงกว่า 60% จากเมื่อก่อน นะครับ คำถามก็คือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเพดาน หนี้สาธารณะตัวนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็น เพดานที่ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วนะครับรัฐบาลผ่านคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยสามารถที่จะ ปรับขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตามมติของคณะกรรมการนี้ซึ่งมีนายกเป็นประธาน นะครับดังนั้น วินัยการคลังเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวภาระการคลังตัวนี้นะครับก็เลยสร้างคำถามนะครับว่า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะทบทวนมาตรการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลแบบเหวี่ยงแหนะครับที่เราทำกันมาหลายสิบปี นะครับแล้วก็สถานการณ์ในปีนี้นะครับตอกย้ำให้เราเห็นถึงความเสี่ยงทางการคลังที่เกิดขึ้นนะครับจากการใช้ มาตรการทางการคลังแบบนี้ นะครับแล้วก็ เป็นคำถามที่สาธารณชนนะครับอาจจะต้อง กดดันทางผู้วางนโยบายนะครับว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมนะครับที่เราจะสามารถชดเชยผลกระทบของ การเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันตัวนี้นะครับต่อครัวเรือนต่อธุรกิจนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วย นะครับซึ่งทางเลือกตัวนี้นะครับถ้าเราดูประเทศอื่นที่ทำเนี่ยมันก็มีหลายประเทศที่เขาสวิตช์ออกจากการใช้มาตรการแบบเหวี่ยงแหตัวนี้นะครับมาใช้การอุดหนุนแบบที่ ตรงเป้ามากขึ้นนะครับเลือกว่าครัวเรือนประเภทไหนนะครับที่เขาต้องการได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลตัวนี้ นะครับในขณะเดียวกันนะครับภาคธุรกิจที่ต้องได้รับการชดเชยผลกระทบตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้ผลกระทบเนี่ยมันลุกลามไปสู่ภาคการผลิตทั้งหมดเนี่ยมันก็มีวิธีที่จะสามารถ สร้างกลไกที่จะสนับสนุนตัวนี้โดยตรงได้นะครับในขณะเดียวกันทำให้ราคาน้ำมันนะครับสะท้อนราคาที่แท้จริงของน้ำมันมากขึ้นนะครับราคาที่แท้จริงของน้ำมันคืออะไรนะครับราคาที่แท้จริงเนี่ยประกอบด้วย2ส่วน นะครับส่วนแรกคือต้นทุนราคาหน้าโรงกลั่นต้นทุนน้ำมันที่เรานำเข้าเข้ามาต้นทุนการผลิตต่างๆนะครับตัวที่2เนี่ยคือเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก climate change นะครับ CO2 emission ต่างๆนะครับและก็ผลกระทบต่อมลภาวะทางอากาศในประเทศเรานะครับพวกฝุ่น ขนาดจิ๋ว PM 2.5 นะครับหรืออื่นๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นความท้าทายสำคัญอีก อย่างหนึ่งของนโยบายน้ำมันของเรานะครับถ้าราคาน้ำมันของเราเนี่ยไม่ได้สะท้อนต้นทุน ของมันที่แท้จริงนะครับเราก็จะไม่เห็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในอนาคตที่เราอยากเห็น การบริโภค พลังงานนะครับที่สะท้อนกับต้นทุนต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับหรือว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้ รถ ที่เป็นรถพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมสรุปที่เราคุยกันนะครับเราคุยกันเรื่องของ สถานการณ์ราคาพลังงานนะครับแล้วก็ต้นทุนทางการคลังที่ มีโอกาสแล้วก็ต้นทุนการคลังในขณะนี้นะครับที่เฉลี่ยที่ราวๆเกือบๆ 20,000 ล้านต่อปีนะครับแล้วก็ถ้าเราปล่อยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ สูงถึง 100,000 ล้านบาทนะครับซึ่งคิดเป็น 6% ของงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลทั้งปี นะครับ การทบทวนนโยบาย การอุดหนุนราคาณวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก นะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกับ สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับมันก็สอดคล้องกับการที่รัฐบาลเราเนี่ยประกาศเป้าหมายนะครับหลังจากที่เข้าร่วม COP26 แล้วเนี่ยประกาศเป้าหมายการจะเป็นการเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ Carbon Neutrality ในปี 2050 นะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะครับ Net Zero ภายในปี 2065 นะครับเหตุผลที่2เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นของมลภาวะทางอากาศในประเทศนะครับรัฐบาลยกระดับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเป็นวาระแห่งชาตินะครับแล้วก็มีแผนปฏิบัติการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเนี่ยตั้งแต่ ปี 2020 2 ปีที่แล้ว นะครับแล้วก็การเร่งตัวของราคาน้ำมันโลกในปีนี้นะครับก็ ตอกย้ำให้เราทุกคนเห็นถึงความเสี่ยงทางการคลังสำคัญ นะครับที่มันเกิดขึ้นจากการอุดหนุนราคาน้ำมันแบบหว่านแหในปัจจุบันนะครับแล้วก็สร้างคำถามถึงประสิทธิผลของแนวทางการอุดหนุนดังกล่าว นะครับแล้วก็ณปัจจุบันนะครับเรามีเครื่องมือ ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับในการที่จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องลดราคาแบบหน้ากระดานแบบปัจจุบันนะครับแต่ว่าให้ราคาเนี่ยมันสะท้อน ต้นทุน น้ำมันที่แท้จริงนะครับทั้งต้นทุนการผลิตแล้วก็ต้นทุนต่อสิ่งแวดล้อมนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถอุดหนุน ราคาน้ำมันได้อย่างตรงจุดมากขึ้นนะครับรัฐบาลมีหลากหลายวิธีในการเข้าถึงครัวเรือนที่เป็นครัวเรือนรายได้น้อยนะครับเรามีบัตรสวัสดิการ นะครับที่ใช้กันมาหลายปีแล้วนะครับเรามีแอปเป๋าตังที่สามารถให้คนที่เกี่ยวข้องในภาคส่วนต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบชดเชยผลกระทบเขาได้โดยตรงนะครับเครื่องมือที่เป็น traditional tool อย่างเช่น เครื่องมือทางด้านภาษีนะครับการ offset ตัว ภาษีเงินได้นิติบุคคลต่างๆนะครับก็เป็นเครื่องมือที่หลายประเทศเนี่ยใช้ในการชดเชยผลกระทบต่อคนที่ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์ราคาน้ำมันนี้ได้นะครับก็ สุดท้ายนะครับ ก็ วันนี้นะครับหมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการนี้ได้ใหม่นะครับในวันพุธหน้านะครับเวลา 8:05 น.ถึง 8:55 น.นะครับผมอธิพัฒน์ มุทิตาเจริญเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬานะครับแล้วก็ทางจุฬาเรดิโอพลัสนะครับขอขอบคุณท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับ